สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้ว ตอนนี้เราจะมาชมภาพตัดที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยแน่นอนครับ ภาพตัดนี้
ทำไมครับพี่น้องครับ
ตัดในแนวเฉียงครับ
นี่เห็นไหมครับเนี่ยคือตัดแนวเฉียงเลย
เย่แน่นอน แนวเฉียงกันถนนครับ
อ้าวพี่น้อง
แนวเฉียงไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้ที่กั้น
เออ
ไม่มีชัวร์ๆครับ
เอาโหงบหมดครับงบหมด
ดูครับรถเริ่มชะลอความเร็วครับ
คือชะลอให้เราถ่ายใช่ไหมครับ
เขาเริ่มไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
ชะลอให้เราถ่าย
เขาเริ่มไม่แน่ใจครับ
ว่าจะมีรถวิ่งผ่านหรือเปล่า
ใช่ครับ อย่าเสี่ยงนะครับ
อย่าเสี่ยงครับ
เพราะทั้งขบวนมีผมอยู่3 คนครับ
อ๋อคือตัดเฉียงถนนเลย
ตัดเฉียงกันถนนเลย
อ๋อ
นานอยู่นานอยู่ ไอ้ปอนนี่ถ้ากูนั่งคนเดียวนะกูกลัวใจหายนะ
เฮ้ยมันธรรมดาแหละออกชนบทต่างจังหวัด ชานเมือง
โอ้ผมเริ่มกลัวมากครับ ดูสภาพภายในขบวนครับ
มีไหมครับ
แม้แต่พนักงานยังนอนแล้วครับ
ถอดเสื้อแล้วครับพนักงานถอดเสื้อแล้วครับน้อง
ใกล้ถึงแล้วครับ
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับเพราะว่าอะไรครับทำไมมันเกิดรูปแบบ
อะไรครับ ขบวนนี้เราอยากใช้ว่ารถไฟว่ะครับ
ครับ
มันก็กึ่งรถเมล์ครับขบวนนี้
แล้วทำไมมันถึงเกิดเส้นทางการที่ว่าเฉียงรถไฟเฉียงมาตรงถนนครับเพราะว่าอะไรครับ
คนกรมทางหลวงไม่โง่ครับ
พ่อใครครับคนทางหลวง
พลอยอ้นครับ
วงยามาตอยครับพ่อ
ดูครับดูฟังเสียงมูดครับฟังเสียงมูด
ต่อเนื่องเลยครับเพราะว่ากลัวนะครับเสียวเสียว
เสียงมูดครับ
นี่นะครับรถก็ยังไม่ลดความเร็วนะครับ
ดูครับขนาดรถยังไม่ลด
มันยังมีรถปิกอัพสวนเข้ามาอยู่
เดี๋ยวรถเจอของจริงนะครับ
โอ้โห
ดูครับเส้นทางสายอื่นรถจะต้องจอดให้รถไฟข้ามครับแต่นี่รถไฟกำลังจะจอดให้รถข้าม
ต้องชะลอ
รถครับแน่นอนครับแน่นอน
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอพี่ เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
ตาย
อย่างนี้เลยครับดูครับ
อ่า เฮ้ยทำไปได้
ครับ
ทำไปได้วะ
เดี๋ยวเราจะเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ